สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พาชมต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ในสวนเราเองค่ะ สวนเราเองนะคะ ปลูกไว้หลายปีแล้วค่ะต้นนี้ นี่ออกดอกสวยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีวันพฤหัสบดีนะคะ ชอบดอกมะม่วงหาวมากๆเลยค่ะ เขาแบบสีขาวสะอาดตานะคะ น่ารักค่ะเพื่อนๆ ถ้าออกดอกแบบนี้ก็คือ เขาเตรียมที่จะติดลูกนะคะ เนี่ยเขาจะติดอย่างนี้ค่ะ ก่อนที่ จะ เนี่ยค่ะ เขาจะออกดอกแบบนี้ เดี๋ยวเขาก็จะ เป็นลูกอ่อนๆออกมาแบบนี้เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เนี่ยเนี่ยค่ะ ถ้าติดดอกนี่คือ จะได้กินลูกนะคะ โอ้ชอบอ่ะ สวยมุมนี้นะคะ เป็นดอกไม้ที่แบบอืม งามคล้ายๆมะลิค่ะเพื่อนๆ แต่กลิ่นก็จะคนละแบบนะคะ กับมะลิ เนี่ยลูกสวยค่ะกำลัง จะสุกแล้วนะคะ ใกล้ละ เด็ดกินวันละสองสามลูกก็ สุขภาพดีนะคะ เป็นผลไม้สุดมหัศจรรย์ค่ะ ว้าว ตั้งแต่ปลูกมาก็จะสิบปีแล้วค่ะ เพิ่งจะออกลูกออก ติดผลให้ทานปีนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ คุ้มนะคะ ดกนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะนุ่น ต้นใหญ่มากค่ะ มากๆเลย แล้วก็ตรงนู้นอีกนะคะ เห็นเมื่อเช้าเดินมาเห็น นั่นเต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตรงโน้นเลยค่ะ ตรงโน้น มองตาเปล่าเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวโน้มโน้มกิ่งลงมานิดนึง ให้ผู้ชมได้ชมชัดๆค่ะ โอ้สวยค่ะ เนี่ยน้ำน้ำฝนนะคะ เขา ตกเมื่อคืนค่ะ ก็ ชุ่มฉ่ำเลยค่ะ ชุ่มฉ่ำ โน่นนะคะ โอ้ สวยจังเลย โอเคค่ะ พาชมมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ผลไม้สุดมหัศจรรย์ค่ะ ว้าว ดอกก็สวยนะคะ คล้ายๆมะลิค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอให้มีความสุขเยอะๆค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ